ครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับ One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้เนี่ยจะพากันไปดูทางด้านของศึกดวลทางด้านของฮีโร่กันนะ ซึ่งจะเป็นทางด้านของการมีชิบะบอมฮะก็ เป็นทางด้านของจักรพรรดิเด็ก มี ulti นั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเลยนะ แต่ก่อนอื่นเราก็ไปดูกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับผม ก็คู่แรกจะเป็นทางด้านของโทรินสันนะครับ โทรินสันนะ ตัวละครเขาเนี่ยก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่ไม่มีเด็กนะก็ไม่มีเด็ก แล้วก็จะเป็นทางด้านของเปกูรูครับผม ตัวละครเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีเด็กเหมือนกันนะ ไปดูในเกมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไง เอาละผมก็เข้าไปในเกมกันแล้วนะ แล้วก็จะเป็นทางนี้ได้เปิดก่อนนะครับ ก็จะเป็นเป๊กกูรูหรือเปล่านะ แบบนี้น่าเป็นแป๊กกูรูเขาได้เปิดก่อนครับผม ตบไป1ครั้ง2ครั้งละ แล้วก็ตามมาด้วยหน้าของทัตสึมากิด้วยหินทลายฟ้านะ นี่หินทลายฟ้าจากทัตสึมากิครับผม ติดไปทั้งหมด5ตัวนะไม่ติดทางด้านของอัศวินขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็แฟดประกายแสงเอาคืนมาบ้างครับ ไม่เข้านะไม่ติดบทขยี้ด้วยนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของหน้ากากหวานนะจังหวะนี้ บทเพลงแรงบันดาลใจตบไป1ครั้งฮะ แล้วก็จะตามด้วยหน้าของทัตสึมากิได้ด้วยหินทลายฟ้าครับขั้นสุดยอดนะ แบมไปเลยฮะจังหวะนี้ แล้วก็ตามด้วยหน้าของหมาเฝ้าบ้านฮะ นี่ครับผมแฟดทะลวงบล็อกลูกไฟไปนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของซอมบี้แมนได้สะบั้นแค้นขึ้นไปบ้างครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของโดนแฟดเสียบนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของหมาเฝ้าบ้านนะ แฟดทะลวงคืนมาจังหวะนี้ แล้วก็โดนเสียบไปอีกครั้งครับ แล้วก็ปู่บอมตีธรรมดาครับผม แล้วก็ตีธรรมดาคืนมาฮะ อัศวินขับเคลื่อนได้ transform silver ไปเลยฮะจังหวะนี้ transform silver ไปฮะจังหวะนี้3ล้าน damage นะ แล้วก็ transform silver กลับมาบ้างครับผม transform silver ปาดแป๊ดไปเลยฮะ3ล้านนะ แล้วก็เริ่ม turn ที่2ใหม่ฮะก็จะเป็นทางด้านของ หน้ากากหวานของ เปกูรูได้เปิดก่อนนะครับ เปกูรูหน้ากากหวานไปฮะจังหวะนี้ตบไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งครับ แล้วก็จะตามด้วยหน้าของทัตสึมากิได้ด้วยหินทลายฟ้านะ ด้วยหินทลายฟ้าจากทัตสึมากิฮะจังหวะนี้ ติดทำให้ไปทั้งหมด6ตัวเลยนะครับ ก็ลิ้นพันกันนิดนึงฮะ แล้วก็ตามด้วยทางด้านของเป็นอีกฝั่งครับตบไป1ครั้งครับ2ครั้งครับผม แล้วก็แฟดประกายแสงจะได้เล่นหรือเปล่านะ แล้วก็หมาเฝ้าบ้านฮะได้บล็อกลูกไฟไปนะ แล้วก็ไฟประกายแสงตายไปครับ ซอมบี้แมนได้สะบั้นแค้นใส่ทางด้านของอัศวินขับเคลื่อนนะ ตามด้วยทางด้านของหมาเฝ้าบ้านแมนนะได้อันติไปครับ แล้วก็ปู่บอมนะ ปู่บอมอันติมาในวันนี้หมัดเหล็กวายุไซโคนครับ แล้วก็อันติคืนไปหรือเปล่า ไม่มีลูกไฟเล่นนะครับ ก็ตีธรรมดาไปนะ เป็น Transform Silver ครับผมของเปกูรูนะ แล้วก็เป็น Transform Silver กลับมาจังหวะนี้ของทางด้านของ โทรินสันนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของเปกูรูได้เปิดก่อนนะจาก หน้ากากหวานนะ ตบไป1ครั้ง2ครั้งครับ ตามด้วยทางด้านของเรื่องหินทลายฟ้าจากทัศมากินะ ทัศมากิเรื่องหินทลายฟ้าไปครับจังหวะนี้ แล้วก็จะเป็นทางด้านของหน้ากากหวานได้เอาคืนบ้างนะ หน้ากากหวานบทเพลงแรงบันดาลใจฮะ ไม่ได้ตบนะ แล้วก็ทัศมากิได้เรื่องหินทลายฟ้าคืนมาครับผม แบบแป้มไปเลยฮะ แล้วก็หมาเฝ้าบ้านนะตามมาต่อนะ หมาเฝ้าบ้านอันตีมาครับ แล้วก็สะบั้นแค้นจากซอมบี้แมนหรือเปล่าฮะ ลงไปนอนอีกครั้งครับผมไม่ได้เล่นนะ แล้วก็หมาครับ แล้วก็ตามหน้าปู่บอมนะตีอันตีคืนตีขึ้นไปครับ แล้วก็ตีธรรมดาคืนมาบ้างครับ แล้วก็ Transform Silver ครับจังหวะนี้ แป้มไปเลยฮะ4 ล้านหรือเปล่า ยังไม่ตายฮะ Transform Silver กลับไปครับ ยังไม่ตายเหมือนกันนะครับผม หน้ากากหวานนะได้เพลงแรงบันดาลใจคืนมาบ้างนะ เด็กแรงบันดาลใจจากหน้ากากหวานตกไป1ครั้งครับ ตามด้วยของทัตสึมากิเลื่อนหินทลายฟ้าครับผมจังหวะนี้โอ้โหโคตรจะนานเกมนี้ แล้วก็จะเป็นตายไปหนึ่งครับผม ลงไปนอนอีกครั้งครับ หมาเฝ้าบ้านบล็อกลูกไฟครับ ตามด้วยด้านของทัตสึมากิได้เลื่อนหินทลายฟ้านะ ทัตสึมากิเลื่อนหินทลายฟ้าครับจังหวะนี้ บ้านไปเลย ติดไป5ตัว6ตัวนะครับ แล้วก็ transform ไม่ใช่เป็นทางด้านของหมาก่อนนะตบไป1ครั้งครับผม แล้วก็เป็นทางด้านของปู่บอมนะตบมาอีก1ครั้งครับ แล้วก็ได้ทางฟอร์มซิลเวอร์กลับไปครับจังหวะนี้ โคตรแหลกเลยไม่รู้เป็นไรนะโอ้โหขออภัยด้วยนะทุกคน แม่งมันแหลกชิบหายเลยฮะ แล้วก็หน้ากากหวานตายไปครับผม ลงมาแล้วก็นอนอีกครั้งแล้วก็หมาตายครับ ทัตสึมากิได้เลือดหินละลายฟ้าจังหวะนี้ เลือดหินละลายฟ้าจากทัตสึมากิของโทรินซันฮะ แล้วก็หมาตายครับ แล้วก็ทัตสึมากิได้เลือดหินละลายฟ้านะ คืนไปครับผม แล้วก็เป็นปูบอมอันติไปฮะจังหวะนี้ มาลิกวายุไซโคนนะ แล้วก็ตายฮะในฐานฟอร์มซิลเวอร์ฮะจังหวะนี้ ฐานฟอร์มซิลเวอร์ปาดแป้นไปเลยฮะ600,000โอ้โหน้อยมากฮะ แล้วก็ตายไปหนึ่งตัวครับ ทัตสึมากิได้เลื่อนหินละลายฟ้าคืนมานะครับจังหวะนี้ แบมไปเลยครับ แล้วก็ทัดได้เอาคืนบ้างครับ เลื่อนหินละลายฟ้าจากทัตสึมากิครับ เบิดแป้มไปเลยเรียบร้อยโอ้โหตายเลยฮะไม่รู้โหดเกินครับทัดคนนี้ แล้วก็จะเป็นเปกูรูฮะที่สามารถเอาชนะไปได้แบบ ไม่ง่ายเท่าไหร่นะโคตรจะนานเลยฮะเกมนี้ ไปดูเกมต่อไป แล้วครับผมก็มาดูเกมต่อไปกันนะครับก็เป็นทางด้านของ อัลก้านะคนนี้ก็มีหมาเฝ้าบ้านนะครับไม่ใช่นะเป็นทางด้านของ อัศวินไม่เรียกว่าอะไรนะจักรพรรดิเด็กนะฮะร่าง SSR บวกนะ โคตรโหดฮะ เจอกับทางด้านของก้าวสาตานะครับ ก้าวสาตาก็มีเหมือนกันนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกันนะทีมของเขาไม่มีหน้ากากหวานนะ ก็ไปดูในเกมกันเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นไง เอาละครับผมก็เข้ามาดูในเกมกันแล้วนะ ก็จะเป็นใครฮะได้เปิดก่อนน่าจะเป็นอัลก้านะครับ เปิดก่อนเกือบทั้งทีมนะ นี่ครับมาครับทางด้านของ อัลก้าบทเพลงละลายจบไป1ครั้ง3ครั้งครับผม แล้วก็โดนหมาไล่ต่อยฮะแบมไปเลยฮะ ชิบะบอมมาจังหวะนี้ นี่ฮะอัศวินสุนัขชิบะเปี้ยงไปเลยฮะ32 ล้าน damage นะ แล้วก็ตีไปฮะตีไปครับจังหวะนี้ แล้วก็ทัศวีได้แล้วหินสลายฟ้าครับผม แบมไปเลยฮะกี่แสน damage นะหรือ4 ล้านไม่รู้ฮะ หลบไปฮะติดไม่ย่อท้อนะ สะบั้นแค้นจากซอมบี้ฮะ ซอมบี้แมนตบไป1ครั้ง900,000 damage นี่ฮะตายอีก2ฮะโอ้โห ดุเดือดฮะ แล้วก็ปูบอมตีมาฮะ ไปย่างไปเลยฮะแบบดุเดือดเลือดพล่านนะจังหวะนี้ตายไปหมดทีมเลยฮะโอ้โห ไม่ได้เล่นนะบอกเลย แล้วก็ไปดูคู่ชิงกันแบบรวดเร็วเลยนะครับ ก็จะเป็นเป๊กกูรูฮะตัวละครเขาก็จะมีทางด้านของหน้ากากหวานนะ มีทางด้านของหมาเฝ้าบ้านปู่บอมซอมบี้แมนครับ มีอัศวินขับเคลื่อนแล้วก็ตัว damage อย่างทัตสึมากินะซึ่งเป็นตัว damage หลักของทีมเขานะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับทีมของเป๊กกูรูนะ ก็เจอกับอัลก้าครับผมคนนี้นี่ก็ มีทางด้านของซอมบี้แมนปู่บอมเคนจิไลนิ่งนะฮะ หน้ากากหวานแล้วก็ทางด้านของอัศวินขับเคลื่อนเอ้ยไม่ใช่นะจักรพรรดิเด็กกับทางด้านของทัตสึมากินะ ก็เป็นตัว damage หลัก2ตัวครับผมซึ่งจักรพรรดิเด็กโหดมากนะก็เข้าไปดูกันเลยครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไง เอาละครับผมก็เข้ามาดูในเกมกันแล้วนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของอัลก้าได้เปิดก่อนนะครับ อัลก้าตบไป1ครั้ง2ครั้งครับผม3ครั้งครับผม แล้วก็โดนติไปครับ เตะไปอีก1ครั้งโล่แตกฮะ แล้วก็ชิบะบอมฮะจังหวะนี้แป้งมาเลยฮะ ระเบิดแบม29ล้านโอ้โห ใครมันจะสู้ไหวครับเนี่ย แล้วก็ตามด้วยทางด้านของทัตสึมากิเลื่อนหินตะลายฟ้าครับผมจังหวะนี้ เลื่อนทลายฟ้าจากทัตสึมากิไปครับ แล้วก็ตบไป1ครั้งเรียบร้อยฮะ แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วลงไปนอนอีกครั้งครับผม แล้วสะบั้นแค้นจากซอมบี้แมนฮะ แล้วก็ตบไป1ครั้งตบไปอีก1ครั้งนะยังไม่ตายเลย แล้วก็โจมตีคืนมาครับผมแฟดทะลวงจากหมาเฝ้าบ้านนะครับ แล้วก็ปู่บอมเอาคืนไปบ้างครับ แล้วก็ตีไป1ครั้งครับผม ตีไปอีก1ครั้งครับผม แล้วก็ปู่บอมได้หมัดเหล็กวายุไซโคนคืนมา ไม่เป็นไรเลยครับ แล้วก็ฟาดไปอีก1ครั้งฟาดไปอีก1ครั้งโอ้โหเกนจิตีธรรมดาครับ ตบไปอีก1ครั้งตายหรือเปล่าตายหรือเปล่าไม่ตายครับผม แล้วก็หน้ากากหวานนะ ได้ทางด้านของบทเพลงแรงบันดาลใจอีก1ครั้งครับผม บทเพลงแรงบันดาลใจจากหน้ากากหวานตบไป1ครั้ง2ครั้งฮะ แล้วก็ตบไป1ครั้งตบไปอีก1ครั้งครับผม แล้วก็ชิบะ จังหวะนี้อัศวินสุนัขชิบะไล่โจมตีครับ ไปย่างไป1ครั้งไปย่างไปอีก2ครั้งครับผม โอ้โหกลายเป็นสำเนียงสุพรรณไปแล้วครับ แล้วก็อันตีไปฮะจังหวะนี้ ตายไปฮะแล้วก็ อวมติดไม่ย่อท้อแล้วนะ น่าจะจบครั้งนี้นะฮะแล้วก็ลงไปนอนอีกครั้งฮะ ซอมบี้แมนสะบั้นแค้นเลยฮะจังหวะนี้ แล้วก็ตบไป1ครั้งฮะเรียบร้อยนะครับผม ก็จะเป็นทางด้านของอัลก้าที่ได้แชมป์ในครั้งนี้ไปนะฮะโหดเกินฮะคนนี้ เอาละครับผมเป็นไงกันบ้างฮะคลิปวันนี้นะ ก็จะมีแหลกๆบ้างในต้นคลิปนะฮะ ก็หลังๆก็ค่อนข้างที่จะสนุกอยู่นะ แต่ว่าถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะฮะ วันนี้ก็หมดเวลาไปแล้วนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับผมบายฮะ